เฮ้ยนี่ จะรับน้องอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย แกทำอะไรเพื่อนฉันอีนางนี่นี่ ไปฉัน โอ๊ย นี่ไปนี่เลยนี่แกทำอะไรเพื่อนฉัน
เดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวอย่างแกต้องเจอกับฉัน
อะไรกันนี่พอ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 ได้แล้ว พอ อะไรกันนะกันหนาเนี่ย เปิดกองทีไรเป็นเรื่องทุกที เป็นบ้าอะไรกันไปหมดแล้วฮะใครก็ได้ ไปเอาทูบไม้ไว้เจ้าที่เจ้าทางหน่อยได้ไหม
โชคดีของยายปูม้าจริงๆเลยที่ไม่ได้มาวันนี้เนี่ย พี่ได้รับกรรมคนเดียวแท้ๆเลยนะคะวันนี้ ยังไงก็เดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านไปก่อนนะ ไปอาบน้ำล้างตัวสักหน่อยรู้สึกว่าแขนจะซ้นน่ะ
จ้ะ ทำดีๆนะ
จ้ะ ไกลมากเลยบ้านสะพานใหม่
นี่ เมื่อกี้ ฉันขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นฉันไปถ่ายละครต่อก่อนนะ
BUGABOOINTER